สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินเที่ยง เที่ยงกว่าแล้วจ้า กินตำซั่ว ตำแตง ตำแตงก็ขนมจีน แล้วก็มีมะเขือพวง <laughs> มะเขือพวงซื้อมาละเป็นอาทิตย์ละ อาทิตย์หนึ่งได้แล้วเนี่ย มันจะเสียจ้ะพี่น้อง ก็เลยมากิน เห็นบ่ล่ะ เนี่ยมะเขือพวงเนี่ยมันออกดำๆ แล้ว มันดำๆ แต่มันยังกินได้จ้ะพี่น้อง ตำซั่วจ้า ขนมจีน ตำแซ่บได้ละมื้อนี้ ตำอร่อยจ้าวันนี้ กินมะเขือพวงให้หมด โอ้ย แซ่บ อย่างนี้มันจึงจะถูกใจ มันดำแต่ว่ามันยังไม่เสียพี่น้อง ถ้าไว้พรุ่งนี้เสียแน่ ต้องรีบกินจ้ะ จะซื้อมาแกงเลยไม่ได้แกง พอดีมีแตงกวาอยู่ลูกหนึ่งก็เลยตำกินซะเลย โอ้ย เผ็ด แสบปากเลย มาเด้อแซ่บๆ พี่น้อง ไม่มีแดดจ้าวันนี้ หนาว มาตอนเล็กๆ กินแต่ตำไอ้เนี่ย ตำน้ำพริกมะเขือพวง เอามะเขือพวงไปคั่ว ตำน้ำพริก กินจนเบื่อพี่น้อง <laughs> ตอนเล็กๆกินก็กินจนเบื่อแล้วอะนะ พวกกับข้าวอาหารบ้านนอก เรากินจนเบื่อจนเรารู้สึกว่าเราชินแล้วทีนี้กินมันก็ไม่อร่อยหรอกพี่น้อง ทีนี้เรามาอยู่เมืองนอกมันนาน มันผ่านมานานเป็นหลายปีแล้ว ทีนี้เราหวนกลับคิดไปถึงไอ้เก่าๆ ไอ้ที่ว่าเราก็อยากจะกินไง ไอ้ที่เราเคยอยู่เคยกินนะเรากินจนเบื่อ แต่ที่ว่านานแล้วไม่ได้กินก็หวนกลับไปคิดอันเก่าๆ ก็อยากจะกินไง เราอยู่บ้านเมืองเขาไงเรากินอาหารของเขา ทีนี้เรารู้รสชาติแล้วทีนี้เราก็หวนกลับไปคิดเองที่ว่าเราเคยกิน เราไม่ได้กินนานแล้วเราก็หวนคิดไป เออ กินอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ มันก็อร่อยอะไรอย่างนี้ไง <laughs> ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้อะนะ กินมันกินมาเยอะแล้วพี่น้องหวนกลับไปคิดอันเก่าๆ พูดง่ายๆว่าหวนกลับไปคิดถึงอดีตนะนะ อดีตที่ว่าเคยกินเคยอยู่อะไรอย่างงี้ไง อยู่ตามบ้านนอกอย่างนั้นมันก็มีความสุขกับพี่น้อง แต่มันไม่มีเงิน มันเสียอย่างไอ้ตรงที่ว่าไม่มีเงินนี่แหละทำมาหากินทำไร่ทำสวนปลูกผักกินอะไรมันก็มีความสุขจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวมันไม่พอกิน ที่ว่าคนบ้านนอกเขาทำไมถึงไปอยู่กรุงเทพไปทำงานหางานทำก็เพราะว่ามันไม่พอกินนะพี่น้องก็เคยบ้านที่เคยอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็อยู่แบบธรรมดาก็อยากที่อยู่ดีๆหน่อย อะไรที่มันอยู่นานๆแล้วมันจำเจมันทำให้เบื่อพี่น้อง มันจะมีความรู้สึกที่น่าเบื่อ เหมือนที่ว่าอยู่ที่นี่เบื่อไหม บ้านก็อยู่ดีนะ เบื่อไหม เบื่อจ้ะพี่น้อง อยู่มานานแล้ว อยู่นานชินกับสภาพอย่างนี้แล้วก็หวนกลับไปคิดอันเก่าๆ เปรียบเทียบดู อยู่ได้ถ้ามีเงินนะนะแถวบ้านนอกอะนะ คือทำมีที่นามีอะไรมันก็ทำให้พอกินไง อยู่ไม่มีอะไรมันก็อยู่ไม่ได้หรอกพี่น้อง อย่างน้อยก็มีมอไซค์ แม่มีเดี๋ยวนี้เขาไม่ขี่จักรยานไงเราเขาขี่มอไซค์กันนะอย่างมาก มอไซค์รถปิกอัพก็ต้องมีใช่ไหมล่ะ โลกมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยพี่น้อง จะให้มันเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันต้องมีอะไรเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วมันดีไหมล่ะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วมันก็ดีมันก็สะดวกสบายนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ แต่มันสิ้นเปลือง อยากได้อยากมีก็ต้องหาแล้วพี่น้องเอ้ยใช่ไหมล่ะ อยากได้อยากมีก็ต้องเหนื่อยหน่อย ต้องดิ้นรนต้องสู้ถึงจะได้มาพี่น้อง พูดถึงอยากอยู่ดีกินดีอะนะ อยากอยู่ธรรมดาก็ได้ไม่เดือดร้อนใครก็ทำได้ อยู่ไปสิใช่ไหมล่ะ ไม่มีรถก็ไม่ต้องออกไปไหน <laughs> ไม่เดือดร้อนถ้ามีข้าวกินสักอย่าง ทำไร่ทำนาปลูกผักเอง อะไรก็มีกินหมด หมูเห็ดเป็ดไก่ใช่ไหมล่ะเลี้ยงเอง อย่างนั้นไม่เดือดร้อนหรอกพี่น้องเอาจริงๆ ก็จะเดือดร้อนในลูกหลานไปโรงเรียนไม่มีรถ ไหมโรงเรียนไกลอะไรอย่างนี้ไง บางคนต้องเสียค่ารถมันก็สิ้นเปลืองอีกใช่ไหมล่ะ ถ้าจะเดินก็ไม่ค่อยจะเดินกันแล้วใช่ไหมล่ะไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเดินมา10 โลไปโรงเรียน เดินเป็นกิโลกว่าจะถึงโรงเรียนสมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วมันจะให้เหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้หรอก ทุกคนใครๆก็อยากจะได้ต้องการอยากจะได้ความสะดวกสบายจากพี่น้อง โทรศัพท์มือถือนี่สะดวกสบายนะสะดวกสบายจ้ะพี่น้อง แต่ซื้อก็แพงกันก็มีถูกมีแพงอะนะอย่างว่านะ ถ้าไม่มีอย่างเขาก็ไม่ทันสมัยไม่ทันเขา พูดง่ายๆว่าความรู้ไม่ทันเขาไง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป คือมันต้องดีกว่าเก่าไง อย่างน้อยที่อยู่ถึงจะอยู่ไม่ดีไม่สวยไม่หรูหราอะไรก็อยู่ได้ แต่ว่ากินอย่าให้อดเนี่ยมีอย่างเดียวอะกินอย่าให้อดพี่น้อง ก็ให้มีกินอย่ากินอย่าให้อด อาหารทุกอย่างมีกิน มันก็ไม่เดือดร้อนนะที่สำคัญทุกคนอยู่ได้เพราะกินจ้ะพี่น้อง จริงๆ อยากกบน้อยชอบกินจ้ะกินจ้ะพี่น้อง มีให้กินก็กินจ้ะสรรหากินเข้าไป จะกินได้สักเท่าไหร่อีกหน่อยแก่เฒ่าไปอยากจะกินก็กินไม่ได้จ้ะพี่น้อง จริงๆ ตอนหนุ่มตอนสาวอยากจะกินรสจัด อยากจะกินรสนั้นรสนี้ อยากจะกินให้มันครบรสพอแก่ไปอ่ะ กินไม่ได้ อยากกินก็กินไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันเป็นแบบนี้ไง อยากจะกินอะไรก็กินไปเถอะพี่น้องเอ้ย หาได้ เราหาได้เองเราก็กินไปทำกินไปไอ้กินเนี่ยมันสำคัญพี่น้อง กินถึงอยู่ได้หรอกนะ ไม่กินก็อยู่ไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ ไม่กินไม่อิ่มท้องแล้วจะอยู่ได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ ไม่กินก็ตายพอดีกินหมดพอดี พูดไปพูดมาก็กินหมดจ้ะพี่น้องกบน้อยจริงๆกบน้อยเป็นคนพูดมากนะ <laughs> เป็นคนพูดมากจริงๆ แต่กบน้อยไม่ใช่คนขี้บ่นนะ ไม่บ่นหรอกจ้าลูกผัวไม่บ่น กบน้อยเป็นคนที่อารมณ์ดีจ้ะพี่น้อง คุยสนุกหัวเราะเล่นได้ทุกเวลา เป็นคนที่ว่าทะลึ่ง ชอบพูดเล่น <laughs> เป็นคนทะลึ่งนะหน้าตาแบบเนี้ย เห็นว่าอย่างนี้นะ จะบ่นก็ให้บ่นให้มันเป็นเรื่องเป็นราวพี่น้อง บ่นไม่เป็นเรื่องเป็นราวพูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่อย่างนี้ไม่ได้หรอก อย่างนี้เครียดจะอย่างนี้ พูดถึงว่า คนนะบางคนนะชอบสอนคน เห็นเขาเป็นเขาทำเป็นแล้วไปสอนเขาทำไมใช่ไหมล่ะ เห็นเขาทำอยู่เนี่ยไปสอนปากไปพูดเขาทำเป็นของเขาเขารู้จักทำจากอะไรก็ไปนั่งไปสอนไปพูด ทำให้คนอื่นเขารำคาญแต่พี่น้อง ถ้าไอ้ที่ว่าเราไม่รู้เราไปถามเอาดันสอนเราไม่เป็น อย่างนี้ก็น่าเบื่อนะคนแบบนี้นะ ไอ้ที่เรารู้แล้วชอบสอน ไอ้ที่เราไม่รู้นะไปถาม ดันไม่รู้อีกดันตอบไม่ได้ ดันสอนเราไม่ได้ นะกบน้อยจะไม่ค่อยชอบคนแบบนี้นะ ถ้าทำเป็นนะไม่ต้องสอนหรอก ถ้าทำไม่เป็นแล้วจะถาม ใช่ไหมล่ะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเจ้า <laughs> เสียเวลาทำไม โอ้ยเผ็ด ก็จะกินแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง เผ็ดเกิน ก็จะกินแค่นี้อาจจะกิน วันนี้อาจจะกินแค่นี้ก็ได้ กินน้อยหน่อยมีโทรศัพท์มาเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บจ้ะ ไม่ยากแล้วมั้งเนี่ย 喂，奶奶。哎呀，靚女奶奶，咁識講嘢啊，靚女奶奶。 <laughs> 食咗晏晝啊？哎，佢一早返咗工㗎啦，個老豆又返工，剩返我一個人喺度，而家食緊嘢啊！唉，食米線啊，辣嘢嚟嘅，唔啱你啊！唉，係啊係啊，約咗啊嘛，聽日飲茶走去睇，走去荃灣睇嘢。係啊，睇廁所嗰塊鏡。係啊，咁啊，同你飲完茶咁啊，走去行去睇下咯。咁啊，我晏晝咧就約咗嗰啲泰國嗰鋪頭攞貨啊，攞嘢啊。我嗌咗嗰啲嘢，我返嚟咧就落去嗰度攞。啊，約咗人攞嘢。係啊，攞泰國嘢要嚟做義工嘅，要做送義工嗰啲，個星期二咁樣。人又要嗌餸啊嘛，我又煮埋一份俾人啊嘛，咁樣咯。嗯嗯。 <laughs> 係啊係啊係啊，好啦。哎，啱㗎啦，食晏晝啱㗎啦。你想早啲啊？你想早啲啊？你幾點起身啦？你有冇咁早起身先？唔係，我返嚟先至做啊！我返嚟先。我聽日咧就出去飲茶，飲完茶咧就係喺荃灣咧就去睇嗰啲廁所嗰塊鏡。咁樣，咁啊返嚟咧就去寶田嗰度攞貨，咁樣啫。啊！佢收5點嘅，聽日星期六佢又收得快啲嘅。咁樣，我返嚟攞貨都趕得切啦。佢啊11點先開鋪啊嘛，佢11點先開鋪。係啊，係咯。哦，嗯，好啦，嗯，哦，咁好啦，嗯，好啦，係咁啦，好啦，拜拜。
<laughs> แม่ย่าโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้จะไปกินออกไปกินน้ำชา โทรคุยกับแม่ย่าจ้ะ เป็นคนอารมณ์ดี แม่ย่าชอบคุยด้วยจ้ะแม่ย่า คุยสนุกคุยแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย แกชอบอย่างนี้แหละ คนแก่ <laughs> คนแก่ชอบพูดชอบคุยสนุกจ้า ชอบเล่นเล่นมั่งอะไร พูดเล่นพูดจริงมั่ง ชอบล้อชอบอะไรมั่ง แกก็ชอบของแกอย่างนี้แหละจ้ะคนแก่จ้ะถูกกันดีจ้ะกับแม่ย่าแม่ย่าชอบจ้าไปไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า